วันนี้เดี๋ยวเรามาที่บ้าน ที่ บ้านเจบกนะครับ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมพี่สาวกันนะครับวันนี้ ไป
นะครับ เราได้ของฝากมาเยี่ยมพี่สาวนวีนะคะ สาวนวีไงโอ๊ย ตัดต้นนี้เหรออย่าตัด
ต้น ละมุดใช่ไหมเนี่ย
แค่ตกแต่งหรือเปล่า นี่ครับบ้านกำลังทำใหม่อยู่ครับนี่
ดูบ้าน รีโนเวทให้ดูอิฐบล็อกมันใหญ่ดีเนาะ
รีโนเวทปลวก เป็นแบบแท่นเฮ้ยพี่ฝนเราก็เข้าทางนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย มะม่วงเยอะเลย
พี่วีเราเข้าทางนี้ไม่ได้
ไป
หลบไป ทางนี้เขาปิดทางนะคะ เราต้องเดินไป
แล้วก็เลยเอารถมาไม่ได้หรอก
ใช่
อุ้ยตรงนี้เ
มะขาม
ป็นที่พักได้เลยนะเนี่ย
ที่พักอะไร
ดูตัวอิฐบล็อก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายรถจอดตรงไหน
นู่นแถวข้างทางเพราะว่าคิดว่าเอาเข้ามาไม่ได้แน่นอน
อิฐตัวนี้มันก้อนเท่าไหร่เนี่ย
เกิดตอน27 บาทนี่ตรงนี้นะตรงนี้น่ะเข้ามาตรงต้นมะม่วงอ่ะ
ก้อน 27
นี่จะบอกว่าให้มาดูหน่อยว่าแม่ทำบ้านใหม่นะ
นี่คุณทำมึงจะมานั่งกินข้าว
นี่ก็ได้มะม่วงเหมือนกัน
มะม่วงเห็นทุกต้นเลยลูกนึงจ้ากินข้าวจ้าโอ้ยาย
โอ้ตรงนี้รื้อออกหมดเลยขยายออกข้างนอกเลย
โอ้ยแม่ทำตรงรู้หรอก เจนโจลุงมาหรอก
นั่นแหละจะบอกว่าแม่ไม่ค่อยสบาย
มันรู้เกินทางรู้ผมบายไงตรงก็ลอง คุยโตจ้ะ นางวันนี้
อยู่
นี่
แม่นี่แหละเอาคนแถวบ้านนี่แหละทำ
จ้า จ้าโอ้ดีลูก
เอาแล้วข้างบนยังไงอะตอนนี้
เงินก็อยู่อย่างนั้นแหละยังไม่ได้ไปตกไปแต่งทำอะไรมันหรอก
ตอนนี้ก็ไม่มีใครขึ้นไปได้ข้างบน
ขึ้นไม่ได้ยังไม่ได้ทำกันได้
ต้องปีนอย่างเดียว
มากินข้าวในเมื่อกี้มาอยู่เงียนโอ้ยทำไม
เอา กินไปเลยกินมาแล้ว
กินเมื่อกี้เอง
มันบ้าน ไม่ได้มีอะไรกินน้ำพริก
นั่นแหละประมาณนั้น
ตัวทำข้างล่างให้เหมือนบ้านหนูอยู่แต่ข้างล่างกันเหมือนกัน
ใช่ก็ทำอยู่แต่ข้างล่างแหละหนูจะทำห้องมากินไว้
เออ
เกินไปเกิน
ให้มันมีห้องอยู่ของพวกมันไป
มีห้องอันนี้ก็อยู่ตรงกลาง
เออ
ทำไอ้นี่ดีนะฝ้าน่าจะกันความร้อนได้
นี่มันไม่ต้องมีฝ้าหรอกนี่มันนาแล้ว
ใช่ มันกันความร้อน
มันใช้แทน ใช้แทน
นี่ไงฝ้าตัวเนี้ย
พี่วีส่องให้น้องเล็กดูสิ
มันเย็น นั่นแหละ ก็ทุกวันนี้เขาใช้อย่างนี้แหละเขาเรียกอะไรนะที่ยูโฟอะไร
จะได้ไม่ร้อนเพราะว่า หลังคาบ้านพี่ฝนสูงมากเลยแม่
แบบนี้มันเปื่อย
ฝ้าแบบนี้มัน
ไม่ทนหรอก
น่าจะกันความร้อนได้นะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะ
ความร้อนได้แบบนี้มันต้อง
เออ
แบบนี้ไม่ทนหรอกเนื้อหลุดหมด
สังกะสีเอ้ยข้างบนมันเป็นกระเบื้องหรือเป็นอะไรเนาะ แต่ว่าเขาใส่ฝ้ามาอีกชั้นหนึ่งนะ
204 บาทอาจจะ
เอาแล้วไอ้ตัวข้างบนอ่ะคืออะไรสังกะสีหรืออะไร
คนภาษาไทยเหมือนกันเลยรุ่นนี้ นี้เปลี่ยนทุกปี5 ปีนะ
แค่เอาอันนี้มารอง
อันนี้แค่ทำต่อใหม่ตรงนี้ก็เอาแค่นี้เองอันนี้ก็อย่างนี้แหละ
อ๋อ ลองแล้วดูดีขึ้นเนี่ย
กินยาไปโรงแพทย์นู่นไปถึงโรงแพทย์ไปเจอโรค
มองว่ายังไง
เป็นทั้งสี่โรคอะไรเลือดจางด้วยแล้วก็ ไขมันแล้วก็
อืม
ตาก็ไม่รู้แกไปซื้ออะไรก็มีปลาทูก็ไปซื้อปลาทูมาจะทำอะไรกินก็ไม่รู้จะทำอะไรกินทำให้ต้มให้แกงอะไรก็ทำไม่เป็นไอเราก็ลุกไม่ขึ้นเนาะ
แม่ต้องต้มไข่นะแม่อย่าทอดไข่นะ
ไม่ทอดแล้วกินแต่ไข่ต้ม
ต้องกินไข่ต้ม อืม ไข่ต้มมันมีโปรตีนด้วยมัน
เปิดเสียงเบา
ใช่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
จบมาวันที่2เพราะวันที่3แม่ไปนู่นไปเขานัดไปสุรินทร์
อืม ต้องเอาเวียมโนมือมาเอง มาเองต้องไปผ่าใช่ไหม
ยังไง
ก็คือบางทีแม่อาจจะยังลุกเดินไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็อยาก
ซื้อคนจับมือ จับมือตอน
ๆเออถ้าป่านะก็ต้องมีคน
ดู
เดี๋ยว
ดูแลอะ
จับมือตอนไปเอาวันที่3นี่นัดเขาก็จะให้ใบส่งตัวมาเราก็ไป
อืม
น้องวีจะให้หนูไปไหน
บุรีรัมย์ต่อ จะได้คิวตอนไหนก็ไปหา
ก็อยู่นี่แหละ
นั่นแหละตอนที่แม่จะผ่าวันผ่าน่ะให้มันมาช่วยดูหน่อยสักวันสองวันก็ยังดีอะแม่
ให้หนูไปไหน อันนี้ ไปดูโรงหนัง
ก็ดูก่อนว่าอันไหนจะได้แต่ถ้าเขาเปลี่ยนคนที่นี่ง่ายก็ให้พี่วีเข้าเพราะหนูอยากไม่สร้างบ้านตรงนี้ไงแม่
อืม
อย่างน้อยหนูมาอยู่แถวนี้หนูก็ได้ช่วยดูแม่ด้วยไง
ได้
อนาคตแม่ก็ต้องฉลาดกว่านี้อยู่แล้วไง
ใช่ นั่นก็ทำอันนี้ก็ทำรถไม่ได้ทำเหมือนทำรถละรถเพราะว่าที่ของเนียนก็ประมาณครึ่งโอ่งใหญ่น่ะ
อืม อืม
มันหลักมันอยู่ตรงต้นมะม่วง
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องสร้างใหญ่แค่อยู่สองคนเนี่ยแม่
มันได้ยาวงี้มาเลยนั่นน่ะ
อยู่แค่สองคนนี่นะ
แล้วทางออกก็ไม่ทางไม่ต้องเข้าถนนหรอกทางทำตรงนี้เลยเข้าออกเพราะว่าเข้าออกถนนใหญ่นะรถมันเข้ามาเราเข้า
อืม เออ
เออใช่ใช่
ออกยาก
อืม
ทางเข้าทางนี้แหละง่าย
อืม
ทำเป็นกำแพงเป็นอะไรด้วย
แค่ว่ามีบ้านอยู่กับลุงแค่นี้ก็พอละไม่ต้องทำใหญ่
ยาย จบก็ว่าอยากทำกำแพงแต่ จะ ดูสิเอาไม่เอาดินมาเก็บไว้เพื่อตอนรถก็มีเนาะ
อืม
ก็เลยเอามาเก็บไว้เพื่อวันหนึ่งมาเพื่อแต่นี่นะดูนี่มันลึกดูละ
อืม
มันต้องใส่เยอะ
เดี๋ยวก็ถ้าหน้า
อืม
นี่ทั้งครัวทั้งอะไรเนาะหน้าฝนอะไรมันจะมาเต็ม
ฝนมาจะท่วมนะทางนี้เออ
หนูว่าตีสูงอย่างเงี้ย
เลยนะ
ใช่
ดีกว่าปลอดภัยกว่าอืม
นั่นแหละ นี่ปลอดภัย
เพราะว่าถนนมันสูงไง
อืม
ถนนมันยิ่งแต่ยกตามยกตามทุกปีน่ะ
อืม
ก็เลยถ้าเอาไอ้สูงขนาดนี้แหละมันพอ ไม่พ้นน้ำหรอก
อืม
ก็ข้างในเดี๋ยวเขาก็ยกสูงสูงตามกันหมดเราอยู่ตรงนี้มันเตี้ยนะ
อืม
เออ
น้ำมันท่วม
คนเจ้ากินเดิมเดิน
ra
ไปไหน
กินเดิมเดินบุรีรัมย์
นะนี่เนี่ยนันจกนี่มาครับ
ไปไหนไปดูบอลเหรอฮะ
มารับจบ
อ๋อจกกำลังไงไปเติม
ใครจะไปดูบอล
ก็จะไปดูพี่จะไปดูบอลนะ
บอล
ไปดูบอลนะผมจะไปดูเหมือนกันเนี่ย
เออ
เออกำลังไง
อาจารย์สมบัติด้วยสมบัติเอไหม
<laughs> มีบัตรมันมีกี่ใบ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
แกก็ถามสิเธอ
ต้องถามเอดูสิ
จะให้ยัง
เจอถามเอเลยดิ
ถามเอ
ก็โทรถามมันว่ามันมีเบอร์มันไม่ได้
ขอบัตรหน่อยสิ
คือพี่วีอะ
เออก็
ใช่เพราะว่า
มาแล้วอยากไปดูบอล
มานี่ก่อนแล้วว่า ว่าจะเนี่ยจากนี้ก็เตรียมตัวไปที่สนามบอลแล้ว
เออ
ก็เด้งเตอ
เออจะพูดทำอะไร
<laughs> เพราะว่านานๆจะว่าจะมาดูบอลที่นี่สักทีหนึ่งเออ
เกียพูดไอ้เจ้าเลยนี่คือไว้ตุกไอ้ตะปูนหมตะปุงหมบัดตรอรุย
อืม
เพราะว่ากลับบ้านมามันโดนช่วงเนี้ยเขาบุรีรัมย์มีเตะบอลไงก็เลยว่าจะมาดูที่สนามสักหน่อย
เออ นี่เจ้า
บุรีรัมย์เชียงรายนะ
ปกติดูแต่ทีวี
โมโมนาวนาวตะจิวเตอ
เออปกติดูที่เจอเชียงรายด้วยเออ
เออเชียงรายเก่งใช่ไหมนะ
<laughs> เชียงรายก็โอเคอยู่นะแข็งอยู่นะกับบุรีรัมย์อ่ะ
เชียงรายเนี่ยโคตรเก่งเลย เออ
จ้านี่เอกิตไทยทอดอาตูนตัวแค่นี้นะ
โอ้ยเอไปหลายที่ถ้า
อานี่อาตูนนะอาตูนกินักบอลในเคลียตัวเตือนไปนาไปไหนแต่
อันเจ็บเคยขัดบอล
ไม่รู้
อาตูนโกนเกะนะ
เจ็บ
อ๋อ
เออทำมาคัด
อันนั้นไปอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่มันเจ็บเออเนี่ย
ไม่รู้ เห็นมันออกเพจอยู่
ไม่รู้
วัยรุ่นนั่น
เขาน่าจะมีพวกที่เขา
อ๋อ
รับสมัครพวกอะไรนี่เปล่า
แล้วเอเข้าไปตอนไหนล่ะพี่
โทรหาไหม
เออโทรหาก่อนแล้วก็
เธอก็ไปขอสิ
บัตร
เราจะยังส่งบัตรเนี่ย
เออ
บัตรมันเท่าไหร่ล่ะ
มันมีบัตรอะไร
100 กว่าบาทนะ
โน่นเองโทรเลยน้องปฏิหาร
โทรมา ไอ้ตัวให้ตัวเรียบครุน
ไอ้ถ้าเธอเป็นประไงหนึ่งใจทาแรงเอาไว้
โอ้ยไปตอนนี้เลยเนี่ยเพิ่งบ่ายโมงกว่าเนี่ย
เออ
แกก็ไปเตรียมตัวพาหลาน
นะ
เตรียมตัวพา
ไปเที่ยวไป
ลานไปซื้อ
มันเป็นประไงอันบนไงกันล่ะ
อืม
โทรหายังไงเอมจะหาอะไรอ่ะ
อืม
ฮัลโหลเอ
ว่า
วันนี้จะไปสนามไหม
ไป
มีบัตรไหม
มี
อยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋ออาจารย์ไอ้เกี่ยวกับไทยนะ
เดี๋ยวจะไปเอาบัตรนะ
มีให้หรือเปล่า
มี
มีบัตรฟรีให้ไหม
ตอนนี้อยู่บ้านยายเจียม
ฮะ
อยู่บ้านยายเจียมอยู่ตอนเนี้ย
เอาจะอยู่บ้านเลย
เก็บแปลตเนในบุญพอง
เออ มี ฮะ
บัตรประมาณ
จะเอากี่ใบ
เนี่ยบุญพอง
เด็กเด็กเสียไหม
เด็กแค่ไหนล่ะ
หนูกี่ขวบคะ
8 ขวบจะ9แล้ว
เก้าขวบ
9 ขวบ
ตัวโตไหมแค่นั้นเหรอ
ตัวเล็กนิดเดียว
สูงเท่าไหร่ฮะ
สูง 132
สูง
132ต้องเสียไหม
ตัวกำลังพูดเลยด้วยหรือตัวหนัก
ฮะ
เดี๋ยวเคยเราพูดกันนะกันตัวมือบอล
ใช่ก็พี่บูลมานี่เมื่อกี้เนี่ย ก็เลยบอก
บอกว่าให้ทำบัตรด้วย
ว่าขอบัตร
อย่างนั้นแหละ
จ้ะ ขายไป
อยู่บ้านก็ขายเล่นๆไป
หาเงินไปอยู่บ้านอันนี้ถ้าไม่ได้ติดทำบ้านทำอะไรก็ซีข้าวให้เขาทุกวันแหละไม่ได้หยุดหรอกพอแต่ได้ใช้แหละ
อืม นั่นแหละ
ได้รำขายไม่พอคนหรอก
อืม
มีแต่เมื่อไรจะซีข้าวมีแต่คนถามเอา ไอ้โรงสีก็มีเยอะแยะไปแต่มาทำแต่กับเรา
อืม คือถ้าเขาทำกับเราแล้วเขาก็อยากเป็นลูกค้าเราไปแม่
ใช่ ก็ว่าซีกับเราได้เยอะ
อ่า
เราเอาตังค์แค่เขา20 บาท
อืม
ก็ให้เขาหมดข้าวสารก็ให้เขาหมด
อืม
แล้วก็เมื่อไรจะได้สีข้าวถ้าไม่เสร็จบ้านไม่ทำหรอก ตอนนี้จวบบอกว่าแม่ไม่ต้องทำแล้วพ่อนะฮะโหมเหนื่อยพอแรงแล้วแล้วไปยกข้าวอีกอันนี้ก็มือเสียข้างหนึ่งเนี่ยบนเจ็บมือ
อืม อืม
อืม
ทำอะไรไม่ค่อยได้ไปยกกระสอบข้าวเขาน่ะ
อืม
มันเจ็บเส้นหรือเจ็บอะไร
เจ็บเส้นเจ็บอะไรเหรอเจ็บ
เจ็บปฏิทินวัดจินโนเชื่อชู
แกชื่อปีเนอยู่
โอ้ยวัคซีนนี่ทำร้ายคนเยอะจังวะ
เนี่ยชื่อบอกว่าเจ็บ
ก็ของเองกว่าจะลุกขึ้นมาได้เนาะ
ใช่นั่นแกบนเจ็บแล้วแกก็ทำงานไม่เคยได้หยุดนะ
อืม ไปเธอเองชื่อชื่อครูน
ขนาดฉีดวันแรกเราป่วยไข้เลยนะ
ชื่อ
อืม
วัคซีนอ่ะ
ก็ปวดตัวจนแบบโอ้โห
ปวดไหล่ปวดเนี่ย ฉีดหมอปวด
โอ้ฉีดแล้ว ร่างกายเราเสียหมด
แกบน ตั้งแต่ฉีดเสร็จเลยบนเจ็บไหล่มาทั้งหมดเลยทำอะไร
อื ม
ยิ่งถ้าแม่เป็นอะไรอยู่แล้วนะมันจะยิ่งทำตรงนั้นให้เราเจ็บไปอีก
ยกอะไรไม่ค่อยได้ ใช่
ใช่มันเป็นอย่างนี้วัคซีนอะ
แม่อยากกลับบ้านแล้ว
เนี่ย แกก็ลำบากนายจะวัวนายจะอะไรนะ เห็นว่าอายุคนเดียวไอ้ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ตอนนอนโรงพยาบาลเนาะไอ้จะทำยังไงไอ้ลูกนั่งก็ไม่ได้ไอ้จะ มีแต่ญาติไอ้คนอื่นน่ะที่อยู่ติดกันน่ะเขาเอาข้าวเวลากินเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ยกข้าวไปให้
อืม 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 อืม
แล้วก็เอาน้ำอะไรมาให้อย่างงี้นะ
อืม
ฝากคนรอบ
อืม
จะไปดูบอลตอนไหน
ข้างเอาไว้
อืม
ปุ้งก็วิ่งไปวิ่งมามาดูเอาวัวเข้าคอกเอาอะไรเรากลับไปคืน
ตอนเย็น
อืม
โอ้ลำบากหรอก
อืม
หลับท่าโถยโกนนามัว
อืม
แล้วก้อย
เปิ้นเจียบสอบมอมรวย
โน่ไห
แล้วก้อย
อาจิมกระราเท่าแกไรเตอต่างจังหวัด
เอานี้ให้ยายยัง
อืม
เวียกระเธอ
ฮะ
อันนี้ให้ยาย
บริหารแทนเท่า
ให้
ยัง
แก
ยายค่ะ
ให้
มัวมัน
อืม
ยาย
รวยเลยเมื่อแต่เช้าเอ้ย เงือบจอกองเองมาโมนับเนี่ยถึงได้ใจ
เนียงนะเธอกานะบอแม่ในโจโรงพยาบาลนี่คือลางานเลยคือถ้าเราโดนออกจากงานเขาหาคนอื่นได้แม่
ใช่
เออเราไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเออ เราต้องมาเอาแม่เราก่อน
ก็เลยไม่จบก็เลยทำแม่มาเติม
อืม
น้ำแม่เติมไม่บะมารถกี่เนาะ
อืม
เองก็มารถกี่เติม
ไอ้จอมมัน พลีตัวเองมาได้ก็มาเถอะ
มันต้องมีคนดูแลอยู่นะตาเจ
เออ
อืม
ไอ้พ่อก็ไม่รู้ยังไงพ่อก็เห็นอย่างนี้นะ
ถ้าไม่แข็งแรงกันนะอายุเยอะกันหมดแล้วอ่ะ
อยู่แข็งแรงจะแข็งแรงสักนิดเท่าไรเนาะอายุเท่าไรแล้ว60กว่าแล้วนะ
อืม
อืม
ทุกวันนี้อายุ60กว่า64 65ก็จะไปกันหมดแล้ว
อืม
ไม่อยู่หรอก
อืม
เขาไม่ได้อยู่เป็นร้อยปีเด้อ
ใช่60กว่าๆนี่ก็ถือว่ากำไรแล้ว
อืมเอ๊ะจะออกไปตอนไหน
เก้า ออกไป3 โมง
3 โมง
พอไปนู่น4 โมงก็ต้องไปรอแจกบัตรเขาอีกไง
อ๋อ
ใช่เราก็ว่าจะออกไป3 โมงแล้ว
แล้วนักบอลเข้ามาตอนไหนเราอยากไปถ่ายตอนนักบอลเดินเข้ามาเนี่ย
นักบอลเดินมาก็นู่นแล้วไอ้ต้องไปถึง4
5 โมง
โมงอ่ะ
4 โมงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเตะไวอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะนักบอลมันจะเข้าสนามก่อนชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ
อ่า เออ
เอต้องไปถึงแต่บ่าย
เออ
3 ครึ่งอ่ะ
โอเค
เออ
นี่กี่โมงละ
อืม
จะบ่ายสองแล้ว
เดี๋ยวหนูต้องกลับ
ถ้าเออยากไปถ่ายนักบอลนะ
ไม่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป
นักบอลมันจะเข้าก่อนประมาณนู่นแหละ ประมาณ
แต่เขายังเข้าไม่ได้เขาต้องรอเจอกับเอก่อนนะใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่เราไปดูข้างนอกได้อยู่ช่วงที่เขาเข้าน่ะเออ
ก็เดินดูรอบก่อนแล้วค่อยเวลานั้นเข้าไปอาบาส
อ่า
เพราะว่านักบอลจะมาข้างใน
<coughs> ถ้าอยากจะดูนักบอลน่ะนักบอลจะเข้า
อ่า
สนามมาก่อนประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
นาวีมาเยี่ยมพี่สาวนะคะพี่สาวนาวีไม่
เออซี่สำคัญปีตึงเนี่ย
โอ้
สบาย
ปบตึกบัง
แม่จอบนั่นเอง
เออ
อืมเอาเทียม
นาวี
ต่างไป
เออเออสา
ช่วงเนี้ยโบนัสยังไม่ออกหรอก
ไม่มีตังค์มาแบบไม่มีตังค์
มันก็มาแบบมาแต่ตัวแหละตอนเนี้ย โบนัสออกโน่นช่วงสงกรานต์
วิ่งแค่เจริญเนอะกับเราซี
เออ
อีบนัส
เมนกัน
เดี๋ยว
เอ้ยไป
ตลอดเนี่ยเด้อ
ไป
กราวไป
จ้าสาธุ
ถ่ายฝั่งโน้นด้วย
ขอบคุณครับ
ถ่ายโน้น
นะคะ
ถ่ายคนให้พรไม่ถ่ายเนาะเมื่อกี้
สาธุไอ้ด้วยก็ โชคดีเนอะทำงานอะไรก็ให้สำเร็จให้แต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตเนอะสาธุ
อืมจ้ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ
ไอ้เจียนใจไอ้จัด
เดี๋ยววันที่13เดี๋ยวนาวีจะโอนตังมาให้แม่อีก
จ้า
นี่จันนี่เป็นแบบ
อ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรแล้ว
เป็นครีเอเตอร์ไปแล้ว
creator ละบ้าง
โอ้ระดับเขา
ไอ้เกินกดอ่อยเคลียร์คลังโอ้ยอ่ะ
จริง
เออ
บางครั้ง
เรากดไลค์ให้แกตลอดแม่
ๆยายจันน่ะลงอะไรแบบมีแต่คนไลค์คนแชร์แบบ
ไว้พูดเอ พูดเอมาถ่ายที่นี่ว่าจะไปถ่ายที่สนามนะ
นี่
ไปไป
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่
จะไปถ่ายที่
บ้านมันจะ
สนาม
สนาม
โมก
ปิดจมูก
เอ็นไทยจะจันเล่นลัง
ไป
ยายจันนี่เป็น
ใจครบยากเลย
พ่อไปแล้วค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีโชคดีจ้าโชคดีจ้า
จากตอนแรกนะแกไม่เป็นอะไรนะยายจันพอแกเล่นไปเล่นมาแก creator แล้วตอนเนี้ย
อืม
แต่ก่อนว่าแต่ไอตูนถ่ายรูปลงเฟซทีนี้โอ้โห
<laughs> คุณเอง
จ้า
คิด
ยายจันนี่
คิด create มา
เจ้าก็พี่ไทย
คอนเทนต์แต่ละวัน
เจี๊ยบโว้ยมือบนพวงมาเดินตาเกียร์เจียเรื่องโจทันว่าบ้านโจลาซีธัญญา
แกมีความสุขนะแกทำแล้วแกก็ความสุขของแกนั่นแหละ
แกก็มีเชื้อเหมือนเธอนั่นแหละเธอก็ชอบไง
โอ้ยเนี่ย
อ่า
เชื่อแต่คนละอย่างไอ้ทนุษบ้ากว่าไง
ทางโน้นแสดงเลย
แกกล้าแสดงออกเพราะว่าแกเป็นผู้หญิงเหมือนเรามันชอบสนุกอะไรอย่างงี้
อันนี้
ทางนั้นสุดกว่า
ใช่ไหม
เออ
ไง
แต่นาวีเขาจะขรึมๆหน่อยอะไรอย่างงี้
ก็
อืม
แต่เขาก็ชอบ
เฉยๆ
เฮีย
สไตล์
ทางนี้เขา
นเต้น
นี้
ออก
ก็ลง
ฟอร์มทางนู้นสุดกว่าไง
เออ
ใส่เต็ม
จันเฮียนแสดงก็เฮียนเต้นก็เฮียน
ไป
มีอะไรสาระที่แบบตูนแบบโต
ช่วยหนูหาเสื้อบุรีรัมย์ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะไป
เออถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปนะ
รีบไป
ไม่ให้เข้าสนามบอลนะ
ใส่เสื้อลุงอะเนาะใส่เสื้อลุงใช่ไหมคะเสื้อลุงมีเยอะ หนูก็ใส่เสื้อลุงเป็นตัวใหญ่ไปเลยไงโอเคไหม ยาว ลุงนี่ลุงตัวใหญ่กว่าหนูนิดเดียวเองใส่ได้ ก๊อกน้ำโบราณลุงมันร้อนนะลุง
ไม่รู้ว่ายังโยกได้อยู่หรือเปล่านะ ว่า สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆก็มาโยกตรงนี้แหละ
ร้อนนะจับร้อนนะ ร้อนนะ
ถ้ามีนี้อัศจรรย์มาก
ไม่ ไม่มีแล้ว
โอ้ ไม่น่าได้แล้วนะทุกคน
นี่ค่ะ
นี่คือบ้านของผมเองนะครับ
ที่ ที่จะสร้างบ้านนะวี
ที่ตรงนี้ที่จะสร้างอยู่ตรงนี้นะ ก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับไม่ว่าจะสุขภาพหรือว่าการเป็นอยู่อะไรนะครับต่างๆก็ นานๆได้กลับมาเยี่ยมบ้านที่หนึ่งนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ
นี่เราเก็บไปกินได้เลย
อืม
เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือพี่สาวอยู่นะครับก็อายุเยอะแล้วนะครับก็
อืม
ไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
อืม
มีโอกาส นานๆเรากลับบ้านเราก็มาเยี่ยมพี่สาวนะครับ มาดูแล กันและกันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย